โอเคโอเคโอเคไปแล้ว โอ้ยเกือบเกือบเกือบ จากการไม่ได้กู ทีนี้มันทำอะไรวะวานู่นน่ะ ทำอะไรทำอะไร ทีนี้มันหมุนหมุนไม่นาน โอ้ใจอะปะจ้า มันตายวันนี้ให้ ดูดู มันตายมันตาย นั่นนั่นนั่นไม่มีใครกินไม่มีใครกิน กินนี้ตะวันเห็นตัวใหญ่นั่นนั่น ปาดหน้าปาดหน้าว้า กินเลยกินเลยตัวใหญ่นี่ โอ้ย เดี๋ยวบนหัว บนหัวติ้วติ้วว้ายว้าย เกือบเกือบเกือบเห็นกินนี้ว้ายนั่นไงมันตายไอตัวใหญ่มันจะมาจะรู้ทำไมเนี่ย เกือบเกือบ นั่นไงก็ว้ายเกือบไป เลี้ยวไม่ได้ โอ เคโอเคตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไปเริ่มเทิมมาดูบู ดู อันนี้ตัวตะวันเองใช่ไหม ดูอืม มันหัวใกล้ๆตัวเล็กจังเลยว้าย เอาเอาเลี้ยวไม่ได้ เอา โอ้ยเลี้ยวได้แล้ว เอาโอ้ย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 ทำอะไรวะนี่ นั่นไงควาย ว่าตัวใหญ่ ว้าย ว้าย เกือบเกือบเกือบ อันใหญ่ไว้ตาย โอ้ว้าย ไปทางนู้นยาย มันมาจากไหนมันมาจากไหน โอ้ยว้ายเยอะแยะ หมุนหัวติ้วติ้ว หมุนหัวสิหมุนหัวหมุนหัว หมุนหัวติ้วติ้วอยู่นั่น ไม่ตายไม่ตายดูดู หมุนหัวเอาเอา เอาเอา หมุนหัวแล้วไม่ใช่เหรอนะอ่า มันช้าช้า ตัวใหญ่ไปเริ่มเทิมมันเนี่ย นู่นนู่นนู่นดูดู มันหัวติ้วติ้วดูนะ ดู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  ไอ้กินกินกิน ตัวใหญ่มันต้องกินไง ตัวใหญ่ไปเริ่มเทิม ตัวใหญ่เริ่มเท่าบะ ดูดู อ้าวไอตัวฟ้า มันมาจากไหนวะ ไอตัวฟ้า ตัวฟ้าตัวใหญ่ไปเริ่มเทิม มันตายแล้ว เบียเบียเบีย ชนอะไรก็ไม่รู้ ชนไอตัวใหญ่นี้ แค่นี้ตัวใหญ่ ทำอะไรไม่ได้ดี นั่นอะไรอ่ะ อืม อืมจะเจอตัวเล็กไง ดีเอ๊ะ ตัวใหญ่เริ่มเทิมมาแป๊บเดียวตัวใหญ่นั่นไอ้ มันติดอะไรวะตายเลย ตายเลย นี่กินนี่ตะวันมันตายเลยอ่ะ ไอ้ไอตัวเล็กมันอยู่ตรงหัวใช่ไหมเนี่ย